ครับ อูยุ๊อาย๊ะจับจูดทัวร์โดย BarBeam Channel เหมือนเดิมคือเก่าตอนนี้เราอยู่ สระแก้วอะไรนะ วัฒนานคร เรากำลังสิไปจันทน์ แวะกินต้มเลือดหมู อ่า เออ เอามาสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวเลยนะ
สวัสดีค่ะ
มากิน
หิวข้าว
ว่านว่าสิไปฮอดจันทน์แล้วแต่บ่ฮอด เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันเกิดขึ้น ห้อยคอไปแล้วบัดนี้ ลืมกุญแจไว้ในรถ <laughs> รอชั่วโมง ฉันได้ก่อนกินก่อน
อ่าครับขออภัยในเสียงเนาะ ไอ้กินนั่งกินอยู่ข้างทางเสียงรถมันก็สิแรงแหน่จักหน่อย เสียงรถมันก็แรงก็ มาซิมต้มเลือดหมูเบิ่งเนาะครับยามเช้าก็ซดร้อนร้อนกินร้อนร้อนเพราะว่า หนักไปแหน่จักหน่อย <laughs> เมื่อคืนนี้หนักแหน่ ก็เลยอยากกินอิหยังร้อนร้อนยามเช้า รอเบิ่งติดตามต่อไปนะครับหลังจากไปกินข้าวแล้วเรามี เซอร์ไพรส์ <laughs> พาไปวัดอลังการแรงวัดนี้เอาติดตามเดี๋ยวขอกินจักคราวก่อนเนาะครับเนาะ
อันนี้หัวใจ
ก็น้ำซุปเหมือนกันบ่ อืม หมูแบบชอบ ต้องมาเป็นคู่ วันนี้วันนี้เราน่าจะถึงจันทร์นะ บ้านจอดแวะกินก๋วยเตี๋ยว นั่งสิขึ้นรถ ได้แวะไปเอาของหลังรถ เอากุญแจใส่ไว้ในนั้น โอ่งหลังรถท้ายรถ <laughs> เรียบร้อย รอสร้างประมาณสามชั่วโมงอะ อืม อืมหมด ร่องรอยความเสียหาย เมื่อคืน รอย เขาทำใหม่ รถ กินก๋วยเตี๋ยวครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้กินอีกเลย ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ อยู่ไปไป
ได้ปะ
เรากินข้าวอิ่มแล้วจันบุจันทบุรีตราดเหรอตราดเหรอ
ตราด
ตราดอืม อิ่ม
เราจะปักจันเลี้ยวซ้าย
เราจะไปจันทร์เนาะ เดี๋ยวใช้ข้าวหลามมาขายข้าวหลาม
อืม
เหมือนที่สุรินทร์เลยล่ะสุรินทร์ก็ขายข้าวหลาม
แต่อันนี้ข้างในมันดูไม่เหมือนกัน
ในข้าวหลามหนองมนไหม <laughs> อันนี้ข้าวหลามอะไร
ข้าวหลามอะไรไม่รู้
อิ่มไหม
อิ่ม
ตอนแรกว่าจะเบิ้ล
อิ่มมาก
แต่อิ่ม
เหมือนจะไม่อิ่มแต่อิ่มอ่ะ
อืม
มันอืดทีหลังบอก
ได้จากเมื่อวาน ไปตลาดอะไรนะโคอีโดยป่ะ
แม่
ตลาดโคอีโดยเคยได้ยินแต่ซื้อไม่อีหลีบ่ เดี๋ยว หาตลาดเนาะหาหม่อง ย่างก่อน โอเคขับรถกันไปต่อเรื่อยๆไปเรื่อยๆหน่อยก็พัก เนาะ แต่กุญแจสิบ่ลืมแล้วเด้อหาอะไรนี่โอ้ไก่หมุน กุญแจสิบ่ลืมละไปไป จันร้อยสี่สิบสามอำเภอสอยดาวนะ ทุเรียนสิย่างให้เฮากินวะเนาะ
อยากกิน ลุ้นเอา
โอเค
น่าจะมีอยู่มั้ง
แจกของหวานชิมเลยนะแม่ย่า ซอมเหรอ
อืม
อ๋อยังงาม
สำนักสงฆ์แม่ย่าซอ
แวะแวะแวะ แวะยังไงดีอ่ะ จอดตรงไหน โอ้ยังสวย
จอดข้างนอก
จอดข้างหน้าเนาะ อืม โอ้ยังสวย อลังการ อืม สำนักสงฆ์ แม่ย่าซอม บ้านป่าตะ อะไรวะ บ้านป่าตะแบก หอดแล้วฮะ โอ้น้ำตกอย่างสวยเลย พระพิฆเนศ โอ้โห สวยเนาะ ไปไปเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระก่อน ย้อนแสงหน่อยแหละสวย
อ่าครับ เราก็มาแวะไหว้พระขอพรกัน สวยงามอลังการมาก <laughs> สวยงามอลังการมาก โห แบบแฮปปี้เลย สวยจริงๆ สวยสุดยอดร้อนก็จะไหว้ มาไหว้พระขอพรด้วยกันนะครับ มีเทพทันใจด้วย มีพระราหูองค์ใหญ่ที่สุดในโลกว่ะเดี๋ยวขอพรนะโอ้พระราหูองค์ใหญ่ที่สุดอลังการมาก ไหว้ทุกองค์เลย มา มีไอ้ไข่ด้วยอ่ะ
อะไรนะ
มีไอ้ไข่ด้วย โอ้ ของเล่นเต็มเลยเขามาบริจาคเขากำลังสร้างใหม่ อืม งาม มีท้าวเวสสุวรรณ มีรถสิริพรพร้อม คืออย่างกับบรูทำบุญฝาก พี พี เอฟ ซี ทุกคน โอ้ยเย็นสวย สวยไหม อิ่มบุญไหม เอาบุญมาฝากพี่พี เอฟ ซี ทุกคน เจ้าแม่ โอ้ สร้างยังไม่เสร็จแต่สวยเนาะ ถ้าเสร็จน่าจะสวยมาก
สวยสวยมากเลยอ่ะ
อืม อืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ
กระเบื้องเครื่องปูพื้นพื้นฐานของบุรีพระพุทธสังฆจารย์อาหารแห่งโชคลาภความเป็นสิริมั่งมีทรัพย์เพื่อที่เราจะได้มีบ้านเรือนที่สวยสดงดงามมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ราบรื่นรุ่งเรืองร่ำรวยก็ร่วมบุญกันได้เนี่ยร่วมบุญสร้างท้าวจตุโลก
ฮะ
วัดไตรมิตรโลกเป็นประธานในพิธีด้วยเพราะฉะนั้นบุญที่ ผมจะเป็นผู้เงินของส่วนรวม ถึงจะเป็นขึ้นได้ในทุกคนของพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาของทุ่งสิบสี่ก็เป็นวงบุญหนึ่งร้อยนะฮะสมมติสองร้อยบาทจะมี
เป็นไงครับ ทำบุญอิ่มบุญไหม
อิ่มบุญดีมาก
มาตั้งกี่ชั่วโมงแล้วเราสองชั่วโมงแล้ว
วัดนี้ดีมากไม่อยากออกเลยอ่ะ
มาสองชั่วโมงแล้ว
ทำบุญเพลินอ่ะ
ทำบุญเพลิน ได้วัตถุมงคลมา
ไม่อยากออก
<laughs> ทำบุญจนได้วัตถุมงคลมาอย่างเยอะเลย เรามา ไม่รู้ว่ามีวัดแบบนี้ ไม่รู้ว่าวันนี้ แล้วก็เรา ตั้งใจว่าจะไปทำบุญตามอาจารย์เรนนี่ แต่เราไม่รู้ว่าอาจารย์เรนนี่มาวัดนี้
ไม่ได้ดูของ
เออ แล้วทีนี้มาเปิดพอเข้าไปนั่งในวัด ซื้อกาแฟ เปิดดูย้อนหลัง อ้าว สงสัยไม่ใช่เรื่องบังเอิญแหละ เราได้มาวัดนี้คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญอ่ะเดี๋ยวขึ้นรถก่อนไปคุยกัน อ่ะ เราขึ้นรถมาแล้ว ร้อนแต่อิ่มบุญ ทำบุญฝากพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก <laughs> ไม่รู้เลยว่า ขับผ่านเฉยๆขับผ่านเห็นพระ เห็นพระองค์นี้ ทำไมอู้ทำไมไอ้พระสวยจังแวะดูไหมคุยกันเหรอ แวะเข้ามาโหอลังการมาก แล้วก็ได้ไหว้พระเดินไปขอพร เทพเทวดาต่างๆเนาะ อู้อิ่มบุญทำบุญ ทำบุญ เกือบทุกที่อ่ะ อิ่มบุญเลยจนได้วัตถุมงคลมาอย่างเยอะเลย <laughs> เต็มถุงอยู่เพ่ อ๋อ คลิปนี้มันยาวเข้ากันสิ เดินทางไปต่อจะถึงจันทร์ไหมวันเนี้ย
ถึงเช้าอยู่
อยู่วันนี้ตั้งแต่ แปดแปดโมงครึ่งอ่ะตอนนี้สิบโมงอ่ะ เนี่ย ตอนนี้สิบโมงจริงๆเนี่ยอยู่ตั้งแต่แปดโมงครึ่งเนี่ยเราเดินทางมาสองร้อยเก้าสิบเก้ากิโลเราตั้งมาจากสุรินทร์เราไม่ได้ตั้งมาจากเชียงใหม่เราตั้งมาจากสุรินทร์เดินทางมาถึงตรงนี้สองร้อยเก้าสิบเก้ากิโล ยังไม่ถึงจุดหมายครับผม เดินทางกันไปต่อเรื่อยๆใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ BarBeam Channel อูยุอายาจับจูดทัวร์น้ำเด้อครับ มาเอาบุญเด้อเอาบุญมาฝาก พี พี เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับสาธุเด้อขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้า